อ่าครับคุณภพเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับ
หลังจากเจอกับเด็กแม่โจ้ที่คุณภพติดใจว่ากวนตีนเหลือเกิน
โอ้ตายแล้ว จะกระทืบมันครับ เจ๊คนนั้น สองคำปกติสองคำปกติต้องต้องฆ่า แม่โจ้ต้องฆ่ามัน
ครับ ทำไมเขาไปทำอะไรไม่ไม่พอใจครับ
เขากวนตีนมากครับ
ตีนมาก
คุณโจ้จำไว้เลยครับ
คนคนไหนคนไหน
มอนี้ครับไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไม่รู้จักชื่อเลยครับไม่ถามชื่อมันด้วยครับ จะถามแค่อะไรบอกไม่หรอก
ใช่ สบายเหลือเกินผมเป่าตุงด้วยเป่าตุง
นอนคนเดียวด้วยอ่ะดู ผมนอนคนเดียวสบายครับ
คิดถึงแฟนเหรอ เห็นเตียงแบบนี้คิดถึงแฟน โอ้วะเป็นคนดีเลยอ่ะ
แล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้วอ่ะหาแฟน จงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดียวไม่เข้าที เอ้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกลับบ้านอ่ะมันไม่กลับบ้านอ่ะเพลงทำกลับบ้านนะพี่ฮะ
กลับบ้านกันตะวันจะค่ำลงใจก็ห่วงหา บ้านที่พบไกลจากมาลับตาป่านนี้ อยู่ดีอย่างไร
ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร ต้องกลับไป เอ้ย
มั่ว
เพลงอะไรวะ เพลงอะไร
จากมาไกลแสนนาน
โอ้จากเออนั่นแหละแสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ คิดถึงเมียขึ้นมา น้ำตาเอ้ยมาโพสจะได้อ่านเขาเนี่ยตลกนะ พอแล้วพอแล้วอยากร้องต่อแล้วอายตัวเองอ่ะ
ไปต่อต่อไปผ่านมานี่วิวเป็นล้านวิวเป็นล้านเชื่อกู
นะโอ้ถึงไหนนะ
เอ้า คิดถึงเมียขึ้นมา
คิดถึงเมียขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไปเพียงนะซบลงที่ตรงตักเมีย ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกมีโอ้โหแล้วเกลียดมากเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต้อยอกแม่แหละแต่คิดแก
สุขเกินใคร
เออตุกเกินใคร ต่อจะร้องจบเหรอ
อีก
อีกไม่นาน
พี่จะกลับไป
พี่จะกลับไป
เออ
หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราว วุ่นวายสับสน ใจที่วกวน ของคน อืมอืมกู นั่นแหละจำเนื้อมึงหนึ่งครับโอเคครับจบแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับโอ้ตบมือตบมือ เป็นเวลาเกือบตีสองเพิ่งกลับมาจากไปดื่มกันนะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับ
นึกขึ้นได้ว่า มีคนคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ
ตรงตรงเดอะสตาร์
ตลอดมา
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ คิดถึงคนอุตรดิตถ์หรือเปล่า
เขาไม่คิดถึงเราหรอก
ตอบยัง
อ่าครับวันนี้สภาพคุณครรชิตนะครับ
โอ้ยเหี้ย
สองแปดครับสองแปด
สภาพเหี้ยมาก
สองแปด อะไรคือสองแปด
อะไรคือสองแปดครับ
แปดแปดนะจุ๊บจุ๊บ
สองแปด อันนั้นจะรักใครครับ แคร์ไหม
ไม่แคร์
ไม่แคร์
นี
แค่ริเบียน
จริง จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
แคริบเบียน น้องลินซี่โลหาน
กี่ดอก
ลินซี่จะจัดกี่ดอกครับ วันนั้นที่เขาไปคอเต็นท์เมื่อกี่ดอก
เฮ้ยวันนั้นไม่มีคอเต้นไม่มี
อะไร
วันนั้นไม่มี วันไหนมีวันไหนมี
วันไหนมีครับ
วันไหนมีครับ
ไม่มีผมไม่มี
ไม่มี
ผมไม่มีอะไร
โอ้ยไอ้พวกชิงหลับเลยกลัวโดนแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแสดงภาพจำลองเหตุการณ์ให้
ไอ้เหี้ยสภาพแบบ
ว่าบิวมากกันนอนนอนได้ว่าบิวมาก เป็นไงบ้างครับตอนนี้ เออ คิดถึงมันไหม
จริงจะนอนแล้ว
อยากอยากอยากกอดเมียไหม คุณที่ผมอยากกอดเมียครับตอนนี้
อ่ะ ขอสามคำให้เมียสำหรับคืนนี้
นอนก่อนได้ไหม รักเมีย เดี๋ยวจะไปเตะปาก
อ่าชีสมึงบ้าง
อะ
สามคำ
สามคำให้น้องแคร์
ผมไม่มีอะไร
เออเฮ้ยมันเกินนี้สามคำนี่สาม
สามคำเอาจริงๆถ้าแบบสามคำไม่ไม่โดนกูด้วยนะถ้ามันไม่ดูมันไม่จริงใจนี่กูแทงอ่ะ
จัดสิบดอก
โอ้ย
สามคำให้น้องแคร์
ผมโดนปั๊ม
ไอ้เหี้ยพอแล้ว
ต้อง
อากาศนั้นไม่กินน้ำแข็งเหรอ
ต้อง สามคำให้น้องปุ๋ย
อะไร
สามคำให้น้องปุ๋ยก่อนเขาเขาพูดกันทุกคนละ
อะไรสับอะไรเขาไม่รู้
สามคำให้น้องปุ๋ยจะพูดอะไรกับเขาอ่ะสามคำให้น้องปุ๋ยเร็ว เร็วเร็วเอาให้จบจบไป
ลืมไปแล้ว
เศร้าอ่ะ โอเคครับว่าตอนนี้ครับก็ หมดเวลาของเราเพียงเท่านี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันใน Facebook นะครับสวัสดีครับ
โอเคผมไม่แคร์สื่อครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะกับวันที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แบบ exclusive คุณครรชิตกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างครับเมื่อคืนรู้สึกโดนแทงไปหลายแผล
ดูดูเอื้อ
เอื้อเอื้อ
เละเละ เละ
แคร์ไหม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 
เละ ไม่แคร์
ไม่แคร์นะดาเหรอจ๊ะ
พอแล้วไปเถอะ
แคร์นะดา